สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยกันค่ะ ปุ๋ยสูตรประหยัดนะคะ ปุ๋ยชั้นดีนะคะที่หาได้ตาม ครัวเรือนของเรานั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปทำการรับชมนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า ปุ๋ยที่ว่านั้นเราทำจากอะไรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับปุ๋ยสูตรประหยัดนะคะ ปุ๋ยชั้นดีของเรานั่นก็คือนะคะ เปลือกไข่นั่นเองค่ะอ่าซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ หาได้ในครัวของเรานะคะ นั่นก็คือเปลือกไข่นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า เปลือกไข่มีอะไรที่เป็นสารอาหารดีๆนะคะ ต่อพืชอยู่บ้างนะคะอ่าสำหรับสารอาหารที่มีอยู่ในเปลือกไข่นั้นนะคะ ก็จะมี โพแทสเซียมนะคะ ซึ่งเป็น ตัวเร่งการเจริญเติบโตของรากใบนะคะ หากใช้ในผักกินใบนะคะ ก็จะทำให้ใบกรอบมีสีเขียวสวยน่ารับประทานนะคะ ถ้าใช้กับไม้ประดับก็จะช่วยในเรื่องของ ใบที่มีสีสันที่สวยงามและก็เงางามนั่นเองค่ะเพื่อนๆอ่ะสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะอ่าทุกบ้านนะคะต้องเคย ใช้ประกอบอาหารกันแน่นอนนั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะ เราก็จะนำ เปลือกไข่นะคะเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ โดยเราก็จะสะสมเปลือกไข่ให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็นำไปทำการ ตากแดดไว้สักประมาณห้าวันนะคะ เมื่อครบห้าวันแล้วนะคะ เราก็จะนำเปลือกไข่นะคะนี่ค่ะ มาบดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ มาตำนะคะ หรือว่าจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูสารอาหารนะคะ ต่อไปที่มีในเปลือกไข่นะคะ นั่นก็คือสารแคลเซียมนั่นเองนะคะเออแคลเซียมนี้นะคะก็จะช่วยให้ลำต้นนะคะ ของต้นพืชของเรานั้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่หักโค่นไม่ล้มง่ายนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับผักสวนครัวที่มีลำต้นเล็กนะคะ แต่ว่าพุ่ม เขาจะ หนาดกนะคะ หรือออกดอกเยอะนั่นเองนะคะทำให้ลำต้นต้องแบกรับน้ำหนักที่เยอะนะคะ เสี่ยงต่อการหักโค่นนะ ยกตัวอย่างเช่น มะนาว มะกรูด พริกนะคะ หรือว่าเป็นพวกไม้ดอกนะคะ ที่ออกดอกเยอะๆนะคะ ก็แคลเซียมเขาก็จะไปช่วยเสริมในเรื่องของลำต้นนะคะ ให้ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ รวมทั้งพืชผลและก็พืชผักสวนครัวนะคะ มีลำต้นที่แข็งแรงนั่นเองค่ะเพื่อนๆอ่ะทีนี้มาดูต่อไปเลยนะคะสำหรับการใช้ปุ๋ยเปลือกไข่นั้นนะคะอ่าวิธีการใช้ปุ๋ยเปลือกไข่ก็อย่างที่ว่านะคะนำไข่นะคะเปลือกไข่มาทำการบดให้ละเอียดนั่นเองนะคะ แล้วก็ วิธีการไปใช้เนี่ยนะคะ เราก็จะนำไปผสมกับเกลือแล้วก็ผงชูรสนะคะ ผสมไปเล็กน้อย แล้วก็ทำการ โรยรอบๆโคนต้นไม้นั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะใช้เฉพาะเปลือกไข่โรยก็ได้นะคะ เมื่อเราโรยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำตามนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณเจ็ดวันนะคะก็จะเกิดการย่อยสลายนะคะ แล้วก็จะทำการดูดดูดซึมสารอาหารลงสู่ดินนั่นเองนะคะ ซึ่งสารอาหารจากเปลือกไข่นะคะ เขาจะ คือพืชเขาจะนำไปใช้นะคะ หลังจากที่ มีการย่อยสลายแล้วนะคะ เจ็ดวันนะคะ ช่วยเพิ่มแคลเซียม โพแทสเซียม แล้วก็สารอาหารที่จำเป็นต่างๆนะคะ ช่วยให้พืชผักแข็งแรง และก็เจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการทำปุ๋ยใช้เองฟรีๆนะคะ แถมมีประโยชน์มากมายนะคะ จากของเหลือใช้นะคะ ที่ มีอยู่แทบจะทุกบ้านเลยนะคะ เปลี่ยนจากการทิ้งลงขยะนะคะ ก็นำมาทำการแปรรูปนะคะ ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่จะช่วยบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ ดีกว่านะคะสำหรับแคลเซียมนะคะ ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองที่จำเป็นสำหรับพืชนะคะนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตในตัวพืช และก็มีหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างโครงสร้างของผลไม้นะคะ ช่วยเสริมสร้างเซลล์ และก็แบ่งเซลล์ของพืชนะคะ ซึ่งพืชต้องการอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และยังช่วยส่งเสริมการนำธาตุไนโตรเจนนะคะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนั่นเองค่ะ ในระยะออกดอกและก็ระยะที่สร้างเมล็ดพืชนะคะ จะมีความจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าธาตุแคลเซียมจะมีส่วนในการเคลื่อนย้าย และก็เก็บรักษาคาร์โบไฮเดรตและก็โปรตีนในพืชนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างผลและก็เมล็ดต่อไปเองค่ะเพื่อนๆซึ่งปุ๋ยที่ได้จากเปลือกไข่นะคะ ก็สามารถใช้ได้กับทั้งนะไม้ทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะก็เราก็นำมาทำให้ ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็นำไปผสมกับเกลือกับผงชูรสแล้วก็นำไปโรยตามโคนต้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆ และนอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ในการ เป็นปุ๋ยแล้วนะคะ เขายัง ใช้ในการไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ซึ่ง ก่อนที่จะนำไปใช้ไล่แมลงเนี่ย เปลือกไข่เขาจะต้องผ่านความร้อนก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพาะปลูก channel จะทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็แค่ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมในการทำปุ๋ยแบบประหยัดนะคะ ปุ๋ยชั้นดีนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่มีรอบๆนะคะ มีในครัวเรือนของเรานะคะ ใช้ในการบำรุงไม้ดอกไม้ประดับนะคะ รวมถึงไม้ผลแล้วก็ผักสวนครัวด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งสูตรนี้เขาว่ากันว่าเห็นผล ภายใน เจ็ด วันนะคะ อันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็ลองนะคะ นี่ค่ะสำหรับการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เพียงแค่เรานำไข่ไปตากแดดไว้ประมาณ ห้า วันนะคะ ให้เปลือกเขาอ่าแห้งนะคะ เมื่อแห้งเราก็จะได้ตำละเอียดได้ง่ายนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ตำนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกนะคะ สูตรนะคะ การทำปุ๋ยที่เพาะปลูก channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้า มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะเพาะปลูก channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆระวังนะคะ คลิปหน้านะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราจะ มีวิธีการนำเปลือกไข่ไปไล่มดได้อย่างไรนะคะอ่าอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ